สิบ ลักษณะของคนจนอาจมีลักษณะต่างๆที่สะท้อนถึงความยากจนทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งไม่เพียงแค่เรื่องของรายได้แต่ยังเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมและมุมมองที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันด้วย ดังนี้หนึ่งขาดการศึกษาและทักษะที่จำเป็น คนที่ขาดการศึกษาอาจมีโอกาสน้อยในการทำงานที่มีรายได้สูง และก้าวหน้าการขาดการศึกษา และทักษะที่จำเป็นหมายถึงการที่บุคคลไม่มีความรู้หรือทักษะที่สำคัญในการทำงาน หรือดำเนินชีวิตในสังคมสมัยใหม่ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อโอกาสในการทำงานและการพัฒนาตัวเองในอนาคตการขาดการศึกษา และทักษะที่จำเป็นจึงเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่ทำให้บุคคลไม่สามารถเพิ่มพูนรายได้หรือมีโอกาสในการพัฒนาชีวิตที่ดีขึ้นได้ ซึ่งต้องมีการสนับสนุนจากทั้งรัฐบาลและสังคมในการเข้าถึงการศึกษา และการฝึกอบรมอย่างมีคุณภาพเพื่อ อาให้มีโอกาสแข่งขันในตลาดแรงงานสองขาดวินัยในการจัดการเงิน การไม่มีการวางแผนทางการเงิน หรือการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายอการขาดวินัยในการจัดการเงินหมายถึงการไม่สามารถบริหารจัดการเงินได้อย่างมีระเบียบ และมีเป้าหมาย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการประหยัดเก็บออมหรือวางแผนการเงินสำหรับอนาคต อาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงินในระยะยาวได้การขาดวินัยในการจัดการเงินไม่เพียงแต่ส่งผลให้เกิดปัญหาทางการเงินในระยะสั้นแต่ยังส่งผลต่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ทำให้ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินเช่นการซื้อ หารหรือการเกษียณอย่างมีความสุขการพัฒนาวินัยทางการเงิน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้มีความมั่นคงทางการเงินและสามารถพึ่งพาตัวเองได้สามพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไปมักจะพึ่งพาความช่วยเหลือจากผู้อื่นเช่นการขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลหรือองค์กรการกุศล พึ่งพาผู้อื่นมากเกินไปการพึ่งพาผู้อื่น ในระดับที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่สามารถยอมรับได้ในบางกรณีเช่นในช่วงเวลาที่มีปัญหาหรือยามฉุกเฉิน แต่การที่บุคคลนั้นพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไปจะทำให้ขาดการพัฒนาทักษะในการดูแลตัวเองและอาจสร้างปัญหาในระยะยาวได้การพัฒนาอิสระทางการเงินแอร์ และการตัดสินใจด้วยตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้บุคคลสามารถยืนหยัดในชีวิตได้สี่ไม่สามารถเก็บออมเงินการไม่สามารถเก็บเงินสำหรับอนาคตหรือเกิดปัญหาทางการเงินเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดการไม่สามารถเก็บออมเงินหมายถึงการที่บุคคลไม่สามารถสะสมเงินเก็บสำหรับอนาคตหรือไม่สามารถมีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉินได้ ซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่นขาดวินัยในการจัดการการเงินรายได้ไม่เพียงพอหรือการขาดความรู้ในการบริหารการเงินโดยลักษณะต่างๆของการไม่สามารถเก็บออมเงินมีการไม่สามารถเก็บออมเงินเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบ ในระยะยาวเช่นในกรณีที่มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยรุนแรง ซึ่งต้องใช้เงินในการรักษาหรือแก้ปัญหาชั่วคราวการออมเงิน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้บุคคลสามารถมีความมั่นคงทางการเงิน และสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ห้าไม่มีการวางแผนชีวิต คนจนบางคนอาจไม่ตั้งเป้าหมายชีวิต หรือวางแผนการพัฒนาในระยะยาวการไม่มีการวางแผนชีวิตหมายถึงการที่บุคคลไม่ตั้งเป้าหมาย หรือทิศทางในชีวิต ซึ่งทำให้ขาดความชัดเจนในสิ่งที่ต้องการบรรลุในอนาคตการขาดการวางแผนชีวิตจะทำให้ไม่สามารถเตรียมตัวหรือพอ ฒนาในด้านต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพการไม่มีการวางแผนชีวิต ทำให้บุคคล ไม่สามารถสร้างเส้นทางที่ชัดเจน เพื่อไปสู่ความสำเร็จ หรือความสุขในอนาคตการวางแผนชีวิตอย่างมีเป้าหมายจะช่วยให้เราสามารถจัดการกับชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพมองไปข้างหน้า และทำให้การตัดสินใจในแต่ละวันมีความหมายมากขึ้น หก ขาดความมั่นคงในอาชีพการงาน การทำงานที่มีความไม่แน่นอน หรือการเปลี่ยนงานบ่อยครั้งการขาดความมั่นคงในอาชีพการงานหมายถึงการที่บุคคลไม่ได้รับความมั่นคงในด้านอาชีพของตนเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานรายได้หรือโอกาสในการเติบโตในอาชีพ ซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัยและส่งผลกระทบในระยะยาวการขาดความมั่นคงในอาชีพ ส่งผลกระทบทั้งในเรื่องของรายได้ความก้าวหน้าในอาชีพและความสุขในชีวิตการสร้างความมั่นคงในอาชีพ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้บุคคลสามารถมีชีวิตที่มีความมั่นคงทั้งทางการเงินและจิตใจการพัฒนาทักษะทอ นี่จำเป็นและการหางานที่มั่นคงจึงเป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในอาชีพเจ็ดมักมีสุขภาพที่ไม่ดีการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ไม่ดีอาจทำให้คนจนมีสุขภาพที่ย่ำแย่การมักมีสุขภาพที่ไม่ดีหมาย ถึงการที่บุคคลมีปัญหาสุขภาพที่ยืดเยื้อหรือไม่ดีเป็นประจำซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัยเช่นการขาดการดูแลสุขภาพการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่จำกัด หรือวิถีชีวิตที่ไม่เหมาะสมการมีสุขภาพที่ไม่ดีอาจส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตและความสามารถในการทำงาน หรือการดำเนินชีวิตประจำวันการมีสุขภาพที่ไม่ดีทำให้บุคคลมีคุณภาพชีวิตที่ต่ำลงและอาจส่งผลต่อการทำงานและความสามารถในการดูแลตัวเอง และครอบครัวได้การดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอรวมถึงการรับประทานอาหารที่ดีการออกกำลังกายและการตรวจสุขภาพเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงของการมีสุขภาพที่ไม่ดีในระยะยาว แปด ขาดการเข้าถึงทรัพยากรการขาดแคลนทรัพยากรเช่นที่อยู่อาศัยที่ดีหรือการศึกษาที่มีคุณภาพการขาดการเข้าถึงทรัพยากรหมายถึงการที่บุคคลไม่สามารถเข้าถึงสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตที่ดีเช่นการศึกษาการดูแลสุขภาพงานที่มีคุณภาพหรือเทคโนโลยีซึ่งทำให้เกิดความยากลำบากในการพัฒนาตัวเอง และไม่สามารถมีชีวิตที่มั่นคงและเจริญเติบโตได้การขาดการเข้าถึงทรัพยากร สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยการขาดการเข้าถึงทรัพยากรทำให้บุคคลต้องงอเผชิญกับอุปสรรคในการพัฒนาตัวเอง และมีคุณภาพชีวิตที่ต่ำการสนับสนุนจากรัฐบาลและองค์กรต่างๆรวมถึงการพัฒนาทักษะและการเข้าถึงโอกาสต่างๆจะช่วยย่อให้บุคคลสามารถมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นและมีโอกาสในการเติบโตก้าวมีมุมมองลบเกี่ยวกับชีวิต คนจนบางคนอาจมีมุมมองที่ท้อแท้หรือหมดหวังในชีวิตการมีมุมมองลบเกี่ยวกับชีวิตหมายถึงการที่บุคคลมองโลกในแง่ลบ หรือมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีต่อสิ่ง ต่างๆในชีวิตเช่นการคิดว่าอนาคตจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองทำ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต และการดำเนินชีวิต ในทางที่ดีการมีมุมมองลบเกี่ยวกับชีวิตทำให้บุคคลไม่สามารถเติบโตหรือพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่เพราะพวกเขาจะโฟกัสไปที่สิ่งที่ไม่ดีหรือปัญหาอย่างต่อเนื่องการพยายามปรับเปลี่ยนทัศนคติและมองโลกในแง่บวกเช่นการมองหาความเป็นไปได้หรือโอกาสในการเรียนรู้จากปัญหาจะช่วยให้บุคคลสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพมากขึ้นสิบขาดเครือข่ายสังคม ที่สนับสนุน คนที่ขา ดเครือข่ายสังคมหรือคนที่สามารถช่วยเหลือและสนับสนุนในยามยากลำบากการขาดเครือข่ายสังคม ที่สนับสนุนหมายถึงการที่บุคคลไม่มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่สามารถให้การสนับสนุนทั้งในด้านอารมณ์การทำงานหรือการช่วยเหลือในชีวิตประจำวันเช่นครอบครัวเพื่อนหรือกลุ่มชุมชนซึ่งเครือข่ายเหล่านี้มีความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือในเวลาที่ต้องการการมีเครือข่ายสังคมที่สนับสนุนมีความสำคัญต่อการเสริมสร้างความสุข และความมั่นคงในชีวิตการมีคนที่พร้อมจะช่วยเหลือหรือคอยสนับสนุนทำให้บุคคลสามารถพัฒนาและเผชิญกับความท้าทายใน ชีวิตได้ดีขึ้นการระบุลักษณะเหล่านี้เป็นเพียงการสะท้อนถึงปัจจัยที่อาจทำให้คนจนประสบปัญหาต่างๆซึ่งในชีวิตจริงการยกระดับสถานการณ์ของคนจนต้องใช้การสนับสนุนจากสังคม และโอกาสที่เท่าเทียม